เปิดตัวแล้ว Honor X สี่สิบ สมาร์ทโฟนสุดบาง ให้จอ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แรมสูงสุด สิบสอง กิก พร้อมกล้องหลังคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Honor X สี่สิบ ออกมาแล้วครับ โดยมีจุดเด่นที่เป็นสมาร์ทโฟนที่มีความบาง พร้อมมีสเปคแบบครบครันเลยครับ สมาร์ทโฟน Honor X สี่สิบ มีตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม หน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ที่มีพื้นที่ในการแสดงผลเมื่อเทียบกับตัวเครื่องระดับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และค่า Touch Sampling Rate ระดับ สามร้อย เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ให้แรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังคู่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด และกล้องเสริมความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ Colorful Cloud Moyu King และ Magic Night Black ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Honor X สี่สิบ มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ